สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ คงขำ รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งแปดแปด สาขาวิชาการศึกษา วิชาเอกจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแนะแนว ไปดูกันเลยค่ะ การแนะแนวหมายถึงกระบวนการให้นักเรียนรู้จักตนเอง รู้จักผู้อื่น รู้จักสิ่งแวดล้อม แล้วนำทั้งสามส่วนนี้มาวิเคราะห์ ตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุด เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ปรัชญาการแนะแนว หนึ่ง บุคคลเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากกว่าสิ่งใด ดังนั้นจึงควรพัฒนาบุคคลให้เจริญงอกงามอย่างเต็มที่ในทุกๆด้าน สอง บุคคลทุกคนมีคุณค่า จึงควรให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกัน สาม บุคคลมีความแตกต่างในทุกๆด้าน จึงควรดูแลบุคคลไปตามความแตกต่างนั้น สี่ บุคคลทุกคนย่อมมีศักยภาพ มีความสามารถพัฒนาเฉพาะบุคคล ดังนั้นจึงควรพัฒนาบุคคลให้สามารถพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพ ห้า บุคคลมีศักดิ์ศรี ความดีงาม รักตนเอง มีคุณค่าในตนเอง ไม่ต้องการให้ใครมาดูถูก หก บุคคลมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วัยปฏิสนธิจนถึงวัยชรา โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เจ็ด บุคคลเมื่อประสบปัญหาย่อมต้องการความช่วยเหลือ แปด พฤติกรรมทุกอย่างย่อมมีสาเหตุ พฤติกรรมเดียวกันอาจจะมาจากสาเหตุเดียวกันหรือหลายสาเหตุ สาเหตุเดียวกันอาจมีพฤติกรรมต่างกัน และ เก้า บุคคลย่อมต้องการการพัฒนาตนเองเมื่อบุคคลได้ใช้ศักยภาพของตนเองในการพัฒนาพัฒนาอย่างเต็มที่ จนสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างลุล่วง หลักการแนะแนว หนึ่ง จัดให้กับบุคคลทุกคนไม่เลือกกลุ่มหรือเลือกบุคคล สอง การแนะแนวเป็นกระบวนการต่อเนื่องตั้งแต่การศึกษาระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับอุดมศึกษา สาม การแนะแนวจะจัดตามความแตกต่างระหว่างบุคคล สี่ การแนะแนวจะช่วยบุคคลให้สามารถเข้าใจตนเอง พึ่งตนเอง และปรับตนเองได้ ห้า การแนะแนวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของการศึกษา หก การแนะแนวจะได้ผลดีมีประสิทธิภาพจะต้องเกิดจากความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน เจ็ด การแนะแนวที่ดีจะต้องเกิดจากความสมัครใจของนักเรียน แปด ครูแนะแนวจะต้องได้รับการศึกษาอบรมทางการแนะแนวมาโดยเฉพาะ ควรมีความรู้ทักษะและความสามารถจัดการแนะแนวได้อย่างเหมาะสม และ เก้า ครูแนะแนวต้องเป็นผู้ที่เก็บความลับได้ ประเภทของการแนะแนวจะประกอบด้วย สาม ประเภท หนึ่ง การแนะแนวทางการศึกษา สอง การแนะแนวอาชีพ และ สาม การแนะแนวส่วนตัวและสังคม การแนะแนวการศึกษามุ่งหวังให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนได้เต็มศักยภาพ รู้จักแสวงหาความรู้และวางแผนการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถปรับตัวด้านการเรียนและนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน การแนะแนวอาชีพช่วยให้ผู้เรียนรู้จักตนเองและโลกของงานอย่างหลากหลาย มีเจตคติ มีโอกาสได้รับประสบการณ์และฝึกงานตามความถนัดความสนใจ และสุดท้ายนะคะ การแนะแนวส่วนตัวและสังคม ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจตนเอง รักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น มีอารมณ์มั่นคง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้าใจสภาพแวดล้อม และสามารถปรับตัวให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ